ว เรื่องระหว่าง ลูกกับพ่อกับแม่ ลูกนะคงจะรู้แล้วว่าพ่อแม่นะรักลูกมากแค่ไหน เพราะว่าลูกนี่เปรียบเหมือนดวงตาดวงใจของพ่อแม่ทุกคน ที่พ่อแม่เหนื่อยยากลำบากทำงานทำการจนกระทั่งไม่ค่อยมีเวลาให้ลูก ทุกวันนี้ ลูกก็คงจะพอรู้แล้วว่าก็เพื่อตัวลูกเองทั้งนั้น ลำพังสองปากสองท้องของพ่อแม่
แล้วจะลุกขึ้นมานั่งร้องไห้ทำไมเนี่ย
ทำงานแค่ครึ่งวันก็พออยู่ได้แล้ว
นอนไปสักก็หมดเรื่อง
แต่ที่พ่อแม่ทุกคนต้อง
เออนอนไปเลย
ทำงานกันทั้งวันทั้งวัน
ไปนอนหลับไปให้ตาโอไป นอนเลย
ความรักลูกนั่นเอง
เง่า
ที่ต้องการอะไร
ดูคนมันงี่เง่า
หลายๆอย่างจากลูกแต่ก็พูดไม่ได้มันเหมือนน้ำท่วมปาก
ไปนอน
เป็นต้นว่าพ่อแม่ถึงแม้จะร่ำรวยมีสิ่งของมากมายเหลือใช้
ไปลุกขึ้นไปฉี่ไป
แต่ก็ยังอยากจะได้ของขวัญของขวัญจากลูกสักอย่างหนึ่งนะอยู่ดี
มานอน